สวัสดีค่ะเพื่อนๆอ่ะคลิปนี้ดีมจะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆทักมาถามดีมเรื่องของมะละกอเนาะดีมส่งคลิปไปแล้วมันมีภาพของต้นมะละกอไปด้วย มีเพื่อนๆหลายคนถามมานะว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามะละกอต้นไหนมันเป็นเพศอะไรอย่างเงี้ยอ่ามะละกอเนี่ยเขาจะมีสามเพศด้วยกันเนาะในในในผลผลหนึ่งที่มีเมล็ดมาเนี่ยเวลาเราได้เมล็ดมาเวลาเราเพาะเมล็ดออกมาเนี่ยต้นอ่อนของเขาเนี่ยต้นของเขาเนี่ยมันจะมีสามเพศด้วยกันเนาะแต่แต่ละต้นน่ะเพศไม่เหมือนกันเนาะมีเพศผู้นะแล้วก็เพศเมียแล้วก็เพศที่เป็นกระเทยซึ่งเพศผู้เนี่ยมันแน่นอนมันไม่มีผลมันมีแต่ดอกเพื่อนๆเราก็ไม่อยากได้ใช่ไหมอ่าส่วนต้นที่เป็นเพศเมียเขาก็จะมีผลแต่ผลมันจะมีลักษณะที่ไม่สวยอ่าจะเป็นลักษณะอ่ากลมๆนะเป็นผลกลมๆอ้วนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าผลที่เป็นกระเทยอ่ามะละกอที่เป็นกระเทยจะมีผลผลลักษณะที่เราต้องการหรือว่าที่ตลาดต้องการเขาจะมีผลรูปทรงสวยงามเป็นลูกยาวๆลูกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยที่เราต้องการเพราะฉะนั้นเเวลาเราปลูกอ่ะเราก็อยากได้มะละกอที่ออกผลอย่างที่เราชอบชอบใช่ไหมก็คือมะละกอที่เป็นต้นกระเทยนั่นเองทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงอ่ะบางคนที่เขาชำนาญนะเป็นเกษตรกรที่เขาคลุกคลีอยู่กับเมล็ดพันธุ์หรือว่าต้นพันธุ์มะละกอนานๆเนี่ยเขาเห็นเมล็ดเนี่ยเขาสามารถแยกเพศได้เลยนะว่าเมล็ดแบบไหนเป็นเพศอะไรแต่ถ้าเราเป็นเกษตรกรมือสมัครเล่นที่ยังไม่คุ้นเคยเราจะแยกเพศได้ก็ต่อเมื่อมะละกอเขาติดดอกอ่าติดดอกเนี่ยดีมอย่างดีมเนี่ยดีมตอนแยกเมล็ดดีมก็ยังไม่แม่นยำเท่าไหร่แต่ก็เลยเราเคยลองทดลองดูก็ก็เริ่มได้ผลมั่งแล้วนะ <laughs> เริ่มแยกได้แต่ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าการแยกดอกเนาะการแยกดอกดอกของเพศผู้ง่ายมากเลยชัดเจนมากดอกของเพศผู้เขาจะออกมาเป็นก้านยาวๆเนาะออกมาเป็นก้านยาวๆแล้วก็จะมีดอกเล็กๆห้อยเป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ยัวเยียไปหมดเลยนะซึ่งไม่ติดผลนะซึ่งไม่ติดผลถึงถ้าติดอะไรมาก็มันก็จะไม่ไม่สมบูรณ์นะนะถ้ามันถ้าเป็นพันธุ์ทั่วๆไปนะแต่ถ้าเป็นพันธุ์พิเศษที่เขามีก้านยาวๆอะไรของเขาก็อีกพันธุ์หนึ่งนะอ่ะส่วนมะละกอเพศเมียมะละกอที่เป็นตัวเมียอ่าลักษณะดอกก็จะเป็น อ่า เป็นตุ้มๆอุ้มๆแบบนี้เนาะ เป็นแบบนี้เลยลักษณะดอกบิดๆหน่อยๆ แต่ดอกเขาจะมีความอวบอูม แล้วก็มีปลายแหลมๆแบบนี้ แล้วเวลาดอกบานติดผลมาผลก็จะเป็นลักษณะป้อมๆเนาะ ก็จะดูง่าย อันนี้เป็นดอก เป็นต้นเพศเมียนะ ส่วนมะละกอเพศที่เป็นกระเทยเขาจะมีรูปร่างเล็กๆยาวๆ อ่า แล้วก็มีลักษณะเหมือนเหมือนขวดอะ เหมือนขวด คือมีมีคอออกมา แล้วก็จะมีเป็นตุ้มตรงปลายๆลีๆแหลมออกไปอีกอีกทอดหนึ่งเนาะ ก็คือลักษณะเหมือนเหมือนเหมือนขวดนะเหมือนขวด อ่า ก็สามารถแยกได้ตอนที่ มะละกอติดดอก ซึ่งถ้าเราชอบ อ่ามะละกอเพศไหนแบบไหนเราก็สามารถเลือกที่จะเก็บไว้ได้ ส่วนใหญ่เวลาเราปลูกมะละกอ เราจะปลูกไปในหลุมนึงเนี่ย เราจะปลูกประมาณ สองถึงสาม ต้นอยู่แล้ว ก็ลุ้นกันว่า อ่า ในหลุมนึงเนี่ยมันจะออกมาเป็นเพศไหนบ้างนะ เราก็เลือกต้นที่เป็นเพศที่เราต้องการนั่นแหละไว้ ต้นที่ไม่ต้องการก็ตัดทิ้งไปเนาะ แต่ถ้าบังเอิญว่าเป็นเพศกระเทยที่เราต้องการหมดทั้งสามต้นสองต้นนั้นเลย เราก็แยกเอาไปปลูก ในหลุมอื่นต่อไปเนาะ เขาจะได้ไม่เบียดกันเนาะ นี่ก็คือ ง่ายๆนะสำหรับการปลูกมะละกอ เราก็เรียนรู้กับเขาไป ดิมก็คิดว่าเดี๋ยววันหนึ่งดิมก็คงจะคัดแยกเพศเขาได้ตั้งแต่ตอนเป็นเมล็ดพันธุ์นั่นแหละ ตอนนี้ เริ่มมาแยกที่ดอกนะ เห็นดอกก็รู้เลย ยังไม่ต้องเห็นผลเนาะ แต่เมื่อก่อนนี้ต้องเห็นผลก่อนเลยนะ <laughs> เห็นผล <laughs> ถึงจะรู้กันตอนนั้นมันก็ใช้เวลานานเนาะ เอ่อ สี่เดือน ห้าเดือน หกเดือนถึงจะ ชัดเจนเนาะ อ่ะ ตามนี้นะเพื่อนๆสำหรับเรื่องราวของมะละกอ